ครับสวัสดีฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวมาเนี่ยพูดคุยหลังเกมนะครับที่เรา ออกไปเอาชนะนะครับเรอัลเบติสถึงถิ่นของยูเวนตุสเลยนะครับที่สเปนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทำให้ลุยทางนะครับเข้าสู่รอบ quarter final นะครับหรือรอบแปดทีมสุดท้ายในรายการ ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับในฤดูกาลนี้ได้แล้วก็ผม มาอัดคลิปเนี่ยหลังจากที่จับฉลากจบแล้วด้วยนะครับเราก็จะไปเจอแม่เจ้าพ่อยูโรปาลีกนะครับหรือผู้เชี่ยวชาญด้านยูโรปาลีกนะครับก็คือเซบีย่าเนี่ยเขาได้หกสมัยแล้วนะครับสำหรับเซบีย่าอ่ะอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงในเรื่องของ เกมเมื่อคืนนิดหน่อยนะครับสถิติต่างๆรวมถึงตัวผู้เล่นบทสัมภาษณ์ของเทนฮากนิดนึงนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางนะครับหลังจากจับฉลากเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็โอกาสของแมนยูเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคเลยนะครับอย่างที่ทราบนะครับเราชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับเดี๋ยวอันดับแรกมาดูรายชื่อผู้เล่นนะครับของแมนยูนะครับเมื่อคืนนะครับเอาฝั่งทีมเยือนก่อนแล้วกันนะครับเมื่อวานก็ พลิกโผนิดนึงนะครับก็ปีเอสทรีนะครับได้โอกาสลงตัวจริงเพราะว่า ด้านขวาเราเนี่ยไม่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 พร้อมหมดเลยนะครับแอนโทนีเนี่ยนะครับ ไม่สบายนะครับแล้วก็ทางด้านของซานโชเนี่ยก็น่าจะยังไม่ฟิตเต็มร้อยนะครับก็เลยออกสตาร์ทที่มานั่งสำรองก่อนนะครับ ตัวจริงนะครับผู้รักษาประตูเดวิดเดเกอาร์นะครับกองหลังนะครับสี่คนนะครับวันนี้นะครับแฮร์รี่แม็กควายนะครับได้ rotation นะครับลงมาแทนราฟาเอลวารานนะครับแล้วก็สวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยยืนคู่กับลิซานโดมาร์ติเนสนะครับแบ็กซ้ายนะครับเทนฮากนะครับวันนี้ใช้ทางด้านของ ไทเรลมาเลเซียนะครับ ก็พักลูกชอเนาะนะครับเพราะเวลา แค่สองวันนะครับในการพักแล้วก็จะเจอฟูแล่มในเอฟเอคัพนะครับแบ็คขวาวันนี้ใช้อารอนวันบิกซาก้าครับแดนกลางนะครับวันนี้ใช้คาเซมิโร่นะครับกับเฟสเหมือนเดิมแล้วก็บูโน่แฟร์นันเดสนะฮะแล้วก็ทางซ้ายแรดฟอร์ดทางขวานะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ฟากุนโดเปเรสตี้นะครับดาวรุ่งนะครับชาวอุรุกวัยนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นพี่วาลวิคอตเหมือนเดิมนะฮะส่วนทางเซบีย่านะครับนำโดยนะครับกัปตันทีมโยกินซันเชสนะครับโอ้อายุสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับได้ยินมาตั้งแต่ดังๆตั้งแต่ บาเลนเซียใช่ไหมครับจนกลับมาที่ยูเวนตุสอีกทีคือเขาดังมาจากยูเวนตุสนั่นแหละนะครับแล้วก็ไปบาเลนเซียแล้วกลับมายูเวนตุสอีกทีสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับออกสตาร์ทตัวจริงครับเป็นกัปตันทีมนะครับ เราไปดูนะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับก็เป็นผู้รักษาประตูนะครับซิลวานะครับแบ็กซ้ายก็แอบเดอร์นะครับแบ็กขวาเนี่ยซาบารี่นะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยกอนซาเลสกับเปเซย่านะครับแล้วก็แดนกลางมีโรดริเกสนะครับแล้วก็ คาวาโยนะครับแล้วก็มีโคคินเนี่ยเป็นผู้เล่นหมายเลขสิบนะครับ playmaker นะครับทางซ้ายใช้ควนมี่ นะฮะแล้วก็มีทางด้านของ อาโยเซ่นะครับเปเรสนะฮะเป็นหน้าเป้าแล้วก็ ทางขวาเนี่ยเรบาลนะครับอ่านะฮะอาโยเซ่วันนี้ยืนหน้าเป้าเลยนะครับก็แมนยูนะครับรูปเกมนะครับก็แมนยูเนี่ยก็ชนะมาแล้ว สี่หนึ่ง เนี่ยแรกทำให้ คือด้วยความรู้สึกเนี่ยเกมมันค่อนข้างขาดแล้วทำให้เกมมันเหมือนแบบเหนื่อยๆไม่เท่าไหร่ครับเปิดเกมมาเนี่ยเบติสเนี่ยพยายามจะนะฮะ ที่จะบุกเข้าใส่แล้วก็อาศัยเสียงเชียร์ก็หวือหวานะครับมีเสียวลูกหนึ่งที่แมนยูไปจ่ายพลาดกันเองที่กลางสนามแล้วก็แทงลุก แม็กควายไม่ทันเลยครับลูกนั้นเป็นฮวนมี่หลุดแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเฉี่ยวเสานิดนึงผมว่าถ้าลูกนั้นเข้าไปเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่สะเทือนได้เหมือนกันก็เกมก็ดีเหนื่อยแมนยูถ้าจริงๆสวนดีกว่านี้เนี่ยผมว่ามากกว่าหนึ่งศูนย์นะครับแต่ว่าก็หลายๆครั้งเหมือนไม่เน้นแล้วก็วันนี้เหนื่อยๆช้าๆแฟร์นันเดสก็เสียบอลเยอะนะครับกาเซมิโร่เสียบอลเยอะเหมือนกันนะครับแต่โดยรวมคุมเกมไม่ดีกาเซมิโร่นะครับแล้วก็ ทางด้านของเปสซี่นะครับได้รับคำชมเยอะนะครับจริงๆเปสซี่เนี่ยสไตล์แก run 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 with the ball นะครับก็คือสไตล์ไปกับบอลเนี่ยวิ่งไปกับบอลดีมากแล้วก็ dribbling นะครับด้านขวาดีมากแต่จังหวะสุดท้ายนะครับก็ยังต้องตัดสินใจจะถามว่าเฮ้ย เล่นอย่างนี้เนี่ยเป็นตัวจริงไปเลยได้ไหมก็ผมคิดว่าก็ยังต้องใช้เวลาเนาะยังเป็นดาวรุ่งแล้วก็ต้องใช้แมตช์เยอะๆเสริมกระดูกนะครับ ดูการหน้าก็น่าสนใจคล้ายการโชว์ค่อยๆปล่อยลงไปค่อยๆปล่อยลงไปแล้วก็เสริมกระดูกนะครับจนกว่าจะพร้อมเนาะในทางขวานี้ผมก็ยังว่าแอนโทนีเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกแรกอยู่แล้วนะครับ ส่วน พี เอส ซี เนี่ยทุกอย่างดีและเลี้ยงอะไรก็ผมว่าเหมาะกับการลงมาเปลี่ยนเกมแล้วก็สร้างความแตกต่างได้นะครับ พี เอส ซี ก็เป็น ผู้เล่นที่น่าสนใจที่ ถ้าพัฒนานะครับรักษาเนื้อรักษาตัวดีก็มีโอกาสที่จะเป็นคล้ายๆการ์นาโชเหมือนกันจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมในท้ายเกมหรือว่าเป็นตัว rotation ในชุดใหญ่ของแมนยูได้นะครับก็หวังว่าน้องเนี่ยจะรักษาฟอร์ม ไปเรื่อยๆนะครับ ครับเมื่อวานก็จบครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ ครับแม็กควายเมื่อวานก็เล่นกลางๆนะครับไม่ได้ถือว่าแย่นะครับก็ไม่ก็ไม่ได้ถือว่าโดดเด่นนะแต่ถือว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับก็มีแค่ลูกแรกๆนะครับต้นเกมที่โดนกระชากแล้ววิ่งไม่ทันกันเองนะครับนอกนั้นก็ถือว่าโอเคแต่ถามว่ามาตรฐานยังจะยึดตัวจริงในยุคเทนฮากผมก็ยังบอกว่ายังห่างไกลนะครับก็คงยังไงต้องเป็นวารานกับ ทางด้านของลิซันโดมาร์ติเนสอยู่ดีนะครับแบ็กซ้ายมาเลเซียนะครับวันนี้ก็ เล่นใช้ได้นะครับความขยันเนี่ยได้บู๊แต่ว่าหมายถึงว่าเรื่อง การ combination การมีส่วนร่วมกับเกมกับเพื่อนเนี่ยก็ยังไม่โดดเด่นแล้วก็จังหวะสุดท้ายก็ยังไม่สามารถ cross เข้ามาหรือสร้างความกดดันให้กองหลังได้เท่าลูกชอเนาะนะครับวันบิซาก้าก็ ไม่ได้เจองานหนักมากนะครับแล้วก็ลูกจุดเด่นเขาลูกเกมรับก็ก็ยังเล่นได้ดีนะครับวันบิซาก้าก็ส่วนเกมรุกก็พัฒนาขึ้นเยอะนะครับสำหรับเมื่อวานก็ไม่ได้เจอเกมที่กดดันก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ใช้ได้นะครับเฟร็ดเฟร็ดวิ่งเยอะครับแต่เมื่อวานก็ โอกาสสุดท้ายพลาดง่ายไปหน่อยไม่ว่าจะเป็นมีโอกาสยิงมีโอกาสจ่ายทะลุช่องก็ขาดขาดเกินเกินหมดเลยนะครับเฟสเมื่อวานแล้วก็พี่เกษมนะครับคาเซมิโร่อาจจะพูดไปแล้วนิดนึงนะครับเพราะว่า จ่ายบอลพลาดเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะ คิดเยอะหรือว่าเพื่อนขยับให้ไม่ถูกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับเมื่อวานผ่านจ่ายพลาดเยอะนะครับแล้วก็ มีแต่ว่า อาจจะพูดด้วยความเหนื่อยล้าด้วยนะครับด้วยความที่แบกนะครับในตำแหน่งนี้มานะครับก็พี่เกษมก็เล่นกลางๆนะครับไม่ถือว่าแย่แล้วก็โดดเด่นมากเฟอร์นันเดสนะครับเมื่อวานก็ช้านะครับครึ่งแรกจะช้าหลายจังหวะเลยนะครับพยายามเล่นนะครับแล้วก็ช้าแต่เมื่อวานเนี่ยบูโน่เหมือนจะลงต่ำมากว่าเฟสนะครับถ้าใครได้ดูเกมเนาะนะครับเท่าที่ผมสังเกตเนาะสังเกตเหมือนกันไหมฮะมันจะลงมาล้วงต่ำกว่าเฟสนะให้เฟสเนี่ยยืนนะครับไล่ข้างบนให้นะครับ อ่าส่วนแรดฟอร์ดก็เล่นเล่นไปนะครับเหมือนแบบ feel มันก็ไม่เท่าไหร่แล้วเพราะยิงตุนไว้ทั้ง สี่หนึ่ง ก็เล่นเล่นไปครึ่งแรกยิ่งไม่เท่าไหร่นะครับก็มายิงได้ครึ่งหลังแรชฟอร์ดทีห้าสิบหกแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีโอกาส โอ้โหลูกเดียวจะจ่อเลยครับยิงขึ้นดาวอังคารไปเลยนะฮะยิงโด่งขึ้นดาวอังคารไปเลยหลังจากนั้นที่เขายิงโด่งพลาดจ่อๆง่ายๆเนี่ยประมาณสองนาทีเขาก็ไปยิง ประตูชัยเนี่ยฮะนาทีห้าสิบหกที่สวยมากยิงยากกว่าลูกนั้นอีกนะฮะยังแต่ว่าเข้าเสียบมุมเลยครับสุดสวยครับแรชฟอร์ดก็กลายเป็นผู้เล่นของแมนยูนะครับที่อายุน้อยที่สุดนะครับ ที่ยิงอายี่สิบห้าประตูใน บอลยุโรปได้แล้วก็รวมถึงว่าเป็นผู้เล่นนะครับทีมชาติอังกฤษ นะครับสัญชาติอังกฤษคนแรกที่ อายุน้อยที่สุดนะครับที่ยิงถึงยี่สิบห้าประตูในฟุตบอลยุโรปได้ก็ทำสองสถิติเลยนะครับสำหรับมาร์คัสแรชฟอร์ดเมื่อวานนี้นะฮะ ส่วนทางด้านของ พี เอส จี ก็พูดไปแล้วนะครับก็เล่นกลางๆนะครับก็เล่นเต็มเก้าสิบนาทีเลยนะครับก็เหลือแค่จังหวะสุดท้ายแล้วก็เรื่องของ combination กับเพื่อนนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเนาะนะฮะลงมาก็อาจจะความสัมพันธ์จะพยายามทำชิ่งอะไรเงี้ยก็อาจจะเพื่อนหรือว่ารุ่นพี่ๆก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ จังหวะของ พี เอส จี เท่าไหร่นะครับแต่ภาพรวมดูดีมีอนาคตนะครับ พี เอส จี ส่วนเวกฮอสก็แทบไม่มีส่วนร่วมเลยนะครับแต่ว่ามันแมนยูมันไม่มีหน้าเป้านะครับก็ต้องเอาเวกฮอสเอาไว้นะครับห้อยไว้นะครับมีโอกาสยิงไปทีนึงนะครับมีโอกาสเกือบเข้าไปทีนึงชาร์จเฉือนๆไม่โดนเสาลูกหนึ่งนะครับแล้วก็โมง นะฮะแล้วก็ละ เข้าฮอตไม่ทันแล้วก็อีกลูก ที่ที่ที่บอกไปแล้วนะครับคือชนเสาเนี่ยก็เสียหน้าเสียดายลูกนั้นก็คือแมนยูไม่มีตัวเปลี่ยนในหน้าเป้าเลยต้องเอาวอลเวกฮอสเนี่ยนะครับ ที่จะค้ำไว้ส่วนสำรองเมื่อวานที่ลงมาก็มีแค่สองซานโชนะครับก็ ก็ยังยังไม่ใช่ซานโชคนเดิมเหมือนที่อยู่ดอร์ทมุนด์แต่ก็ผมคิดว่าค่อยๆให้เขาลงตัวจริงบ้างค่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ผมเชื่อว่าเทนฮากมีวิธีแล้วก็ เชื่อนะหวังว่านะครับเวลาจะช่วยเขาให้ซานโชเนี่ยกลับมาได้แต่ถามว่าณตอนนี้มันก็ยังลูกผีลูกคนอยู่นะครับสำหรับซานโชนะครับแล้วก็ซาบิเซอร์ลงมาก็ ไม่โดดเด่นอะไรเกือบยิงประตูได้นะครับจากจังหวะบูโน่จ่ายให้แล้วก็ยิงซ้ายนะครับไปติด ประตูของเบติสนะครับที่ ใช้ขาเซฟนะครับมีลินเลิฟลงมานะครับเพราะได้พักพักมาร์ติเนสนะครับ มีไม่น่าเชื่อนะครับ ถอดบูโน่ออกนะครับไม่ค่อยได้เห็นนะครับบูโน่ก็ติดใบเหลืองด้วยนะครับก็เลยนานๆทีเห็นบูโน่เล่นไม่ครบเก้าสิบนาทีครับบูโน่ก็ออกด้วย นะครับเมื่อวานแล้วก็ซาบิเซอร์นะครับก็ได้ลงมาด้วยนะครับแล้วก็มีอีลังกานะครับลงมาในช่วงท้ายก็ คืออีลังกาเนี่ยยังไงฤดูกาลหน้าต้องปล่อยยืมนะครับเพราะว่า มันเหมือนมันสุดแล้วนะครับไม่ใช่สุดแล้วมันเหมือนมันตันๆถ้าอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็มันดูแล้วไม่ได้มีอะไรเยอะกว่านี้ นะฮะกานาโชยังดูมีของกว่าเปสตี้ยังดูมีของกว่านะครับนะฮะสำหรับอีลังกาที่ลงมาแล้วก็ นะฮะยัง ได้ประมาณนี้นะครับยังได้ไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่านั้นนะครับมี ใบเหลืองจังหวะเปสตี้นะครับคนเดียวนะครับของแมนยูที่โดนเมื่อวานเนาะนะครับทั้งเกมเลยนะครับเปสตี้โดนแล้วก็เป็นจังหวะที่กังขานิดนึงนะฮะเอา ดูภาพช้าแล้วช่วงนี้ผู้ตัดสินกับแมนยูเนี่ยนะฮะอะไรก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวมาดูสถิติหลังเกมหน่อยนะครับสถิติเนาะนะครับ โอกาสยิงเนี่ยนะครับโอ้พอเลยนะนะครับเบติสเนี่ยสิบห้าแมนยูสิบเจ็ดนะครับยิงเข้ากรอบเบติสนะฮะเข้าแค่สองนะฮะเข้าตรงกรอบแค่สองลูกนะครับส่วนแมนยูเข้ากรอบถึงสี่ลูกนะครับเป็นหนึ่งประตูนะครับเข้าครองบอลนะครับ possession นะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นฝั่งแมนยูแล้วก็เบติส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการ จ่ายบอลนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดครั้งนะครับแมนยูเยอะกว่านะครับส่วนเบติสอยู่ที่สี่ร้อยสิบแปดนะครับสี่ร้อยสิบแปดครั้งนะฮะส่วนความแม่นยำในการจ่ายบอลนะครับ accuracy นะครับเป็นทางด้านของแมนยูได้ถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเบติสก็ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับฟาวเบติสสิบหกนะครับ แมนยูสิบสองนะครับใบเหลืองก็นะครับทั้งเกมหนึ่งใบก็คือ บี เอส ดี นะครับแล้วก็ล้ำหน้านะครับแมนยูล้ำไปถึงหกนะครับเตะมุมนะครับเบติสได้เยอะกว่าได้หกครั้งนะครับแมนยูได้ห้าครั้งนี่ก็สถิติคร่าวๆ นะฮะสถิติคร่าวๆนะครับ นะครับก็ ก็เป็นอะไรที่นะครับก็เสียวไหมก่อนเกมก็เสียวแล้วโอ้โหถ้าโดนมา สามศูนย์ ปึ๊บต่อเวลาแล้วไปโดนเอ๊ะหรืออาจกั้นแพ้สี่อะไรก็แล้วแต่พอดูเกมไปก็แฟนแมนยูก็คิดเหมือนกันนะครับผ่าน สิบห้า ยี่สิบ นาทีผ่านครึ่งชั่วโมงไปเนี่ยยิ่งจบครึ่งแรกศูนย์ศูนย์ก็ผมเชื่อว่าแฟนแมนยูก็อุ่นใจแล้วนะครับก็คงไม่ต้องลุ้นอะไรกันแบบเยี่ยวเหนียวไม่ต้องลุ้นกันแบบดีกาจนสุดท้ายนะครับก็ เข้ารอบนะครับเข้ารอบไปนะฮะเข้ารอบโดยสกอร์รวมห้าต่อหนึ่งก็ เป็นผลงานที่ ถือว่าสกอร์เกินคาดเนาะนะครับเพราะว่าปกติเราเจอทีมจากสเปนเนี่ยนะครับโอ้โห ไม่ว่าจะระดับกลางระดับสูงระดับล่างเนี่ยยากตลอดเลยแล้วส่วนมากจะแพ้ด้วยนะครับแต่ว่าห้าปีหลังเนี่ยแพ้จากทีมสเปนหมดเลยนะครับแต่ว่ามาปีนี้เนี่ยเก็บบาร์ซ่าไปหนึ่งแล้วนะฮะ อ่า ในรอบเมื่อกี้นะครับเพย์ออฟก่อนหน้านั้นในรอบแบ่งกลุ่มเจอเรียลโซซาดัดเราก็จัดการมาได้แล้วก็ รอบนี้นะครับ เจอทางด้านของ เรอัลเบติสเราก็จัดการได้นะครับ รอบต่อไปดันไปจับเจอเซบีย่าอีกนะครับก็ต้องมาดูนะครับผมเนี่ย เจอใครก็ได้ยูเว่เจออะไรไม่อยากเจอที่สุดคือเซบีย่านี่แหละนะครับแล้วก็ได้เจอ ขออภัยนะครับถึงแม้เนี่ยหลายคนบอกว่าปีนี้เนี่ยเซบีย่าไม่ดีมากนะครับแต่ว่า คือบอลถ้วยอ่ะมันเหนือความคาดหมายนะเหมือนเรอัลมาดริดบางปีก็ไม่ดีในลีกเลยเนาะแต่ว่าเขาเป็นราชันของ ถ้วยแชมเปี้ยนลีกก็จะเล่นดีตลอดเหมือนมีพลังวิเศษผมเชื่อว่าเซบีย่าเหมือนกันนะครับ เจอเซบีย่าก็โอ้โหไม่ง่ายนะครับแต่ผมเชื่อว่าเจอถูกจังหวะเราเจอในช่วงเวลาที่ เอ่อเราก็มั่นใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถึงแม้ว่าเซบีย่าจะเป็น เอ่อ รู้เลยครับรู้วิธีเล่นนะครับในยูโรปาลีกว่าเขาชำนาญมากนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านถ้วยยูโรปาลีกตั้งแต่ยูฟ่าคัพเลยนะครับก็เขาเชี่ยวชาญมากนะครับเซบีย่า แต่อย่างน้อยเนี่ยก็มาเจอในช่วงที่แมนยูก็ พอฟัดพอเหวี่ยงผมเชื่ออย่างนั้นพอที่จะเออต่อกรได้แล้วก็มีความมั่นใจที่เราชนะทีมสเปนมาถึงสามทีมแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ปกติเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมานะครับเหมือนงูเหลือมเชือกกล้วยเลยเจอทีมจากสเปนเนี่ยแพ้ตลอดนะครับไม่ว่าแมนยูจะฟอร์มดีขนาดไหนเนาะนะครับก็ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีได้วัดกันไปเลยเออได้วัดกันไปเลยเจอเซบีย่านะครับในรอบ quarter final แปดทีมนะครับแล้วก็ เส้นทางนะครับมันก็จะไปเจอนะฮะกับ คู่ของยูเว่ที่ไปไขว้เจอสปอร์ติ้งลิสบอนที่โอ้โหอันนี้ก็ผมไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้ดูสดนะครับก็เพราะว่าคิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยคงจะเก็บได้แบบไม่มีปัญหานะครับเพราะนัดแรกเนี่ย อาร์เซนอลไปเสมอ สองสอง นะครับที่บ้านลิสบอนแล้วก็วันนี้กลับมาเล่นที่เอมิเรตเนี่ยก็ออกนำไปก่อนด้วย หนึ่งศูนย์ นะสำหรับอาร์เซนอลแล้วก็มาเสียโอ้โหสุดสวยนะครับลูกยิงไกลของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับแล้วก็ต่อเวลาก็ยังเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็จบที่สกอร์รวม สามสาม นะฮะแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยไปโดนจุดโทษนะครับแพ้คาบ้านเลยนะครับเป็นมาร์ตินเนลลี่นะครับยิงไม่เข้านะครับส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยทั้งห้าคนยิงเข้าหมดเลยนะครับโอ้ นะครับนั้นก็พลิกล็อกเข้ามาเพราะนั้นเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเอ่อสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเส้นทาง อ่ายูฟ่ายูโรป้าลีกกัน นะครับหลังจากนี้นิดนึงครับเดี๋ยวไปดูบทสัมภาษณ์ของทางด้านของเอริกเทนฮากนะครับกุนซือของแมนยูหลังจาก ที่ทีมนะครับผ่านเข้ารอบนะครับ quarter final เข้าไปได้นะครับ ก็นะครับ เทนฮากบอกว่าเราตื่นนะครับตื่นหมายถึงว่าแบบ alert นะครับตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับแน่นอนเราต้องการหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เป็นใจต่อพวกเขานั่นก็คือการเสียประตูเราไม่อยากเสียประตูเพราะไม่งั้นพวกเขาจะได้ใจคุณจะได้เห็นได้เลยทั้งเสียงเชียร์ทั้งบรรยากาศนะครับเราไม่ควรเปิดโอกาสให้พวกเขายิงประตูได้ นะครับแต่ก็มีบางจังหวะที่ปล่อยให้เขาได้สวนกลับอยู่เหมือนกันและสุดท้ายเมื่อเรายิงประตูได้โมเมนตัมก็เข้าทาง นะครับ ก็นักข่าวก็ถามนี้ครับชนะทีมจากสเปนนะฮะตอนนี้เรามาเยือนสเปนสามครั้งแล้วก็ทำได้ดีเลยนะครับเสมอหนึ่งชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งก็คือ เสมอที่คัมป์นูนะครับรอบเพลย์ออฟเมื่อรอบที่แล้วแล้วก็ชนะสองคือในรอบแบ่งกลุ่มที่ชนะโซเซดัดแล้ววันนี้ก็มาชนะเบติสนะครับโอเคเลยนะครับมันมีทัศนคติความเป็นผู้ชนะและเรารู้วิธีที่จะจัดการกับบรรยากาศแบบนี้แล้วก็เพิ่มความมั่นใจขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากเป็นใบเบื่อใบเบากับทีมสเปนนะครับ พูดถึงแรชฟอร์ดนะครับผมว่าเขาพลาดโอกาสทองสองครั้งนะครับเทนฮากก็บอกนะครับแต่สุดท้าย เขาก็ไม่พลาดนะครับนั่นสำคัญมากสำหรับกองหน้าโอกาสทองนะครับหรือว่าโอกาสอาจจะไม่เยอะแต่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นประตูให้ได้เขามักจะอยู่ในตำแหน่งที่ยิงประตูได้เสมอนะครับและเขาก็ต้องโฟกัสแบบนี้ต่อๆไปนะฮะ เรื่องนี้นะครับเราคุยกันตั้งแต่ต้นซีซั่นว่าถ้าทำให้ แรชชี่นะครับก็คือแรชฟอร์ดเนี่ยโฟกัสและทำให้มั่นใจว่าเขาจะเล่นเข้ากับระบบได้ให้มาอยู่ในตำแหน่งที่สามารถยิงได้มากขึ้นสุดท้ายแล้วก็เหลือแค่จบสกอร์ซึ่งเขาเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเทนฮากก็ก็ praise นะครับก็คือ ยกย่องนะครับแรชฟอร์ดเนาะนะครับพูดถึงนะครับฟากุโดเบสตี้หน่อยนะครับก็เทนฮากบอกว่าเมื่อคุณเล่นให้ยูไนเต็ดคุณต้องพร้อม คุณจะเห็นได้ว่าช่วงแรกๆเขาดูเก่งๆหน่อยนะฮะแต่หลังจากนั้นเขาก็มั่นใจมากขึ้นแล้วก็มีส่วนร่วมในเกมมากขึ้น นะฮะ เขาเคลื่อนตัวหาช่องวิ่งได้ดีเลยเล่นเกมรับก็ใช้ได้นะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าดีเลยผมมีความสุขกับฟอร์มของเขามากคุณจะเห็นได้เลยว่าเขาเป็นเด็กมีความสามารถแต่ก็ต้องพัฒนาขึ้นอีก ตอนนี้อยู่กับเขาแล้วว่าจะพัฒนาตัวเองและมีส่วนร่วมกับทีมได้มากขนาดไหน นะครับก็เทนฮากพูดถึงฟากุนโด เปเยสตรีนะฮะ ตั้งเป้าหมายสูงไหมนะครับสำหรับ ในช่วงนี้นะครับสำหรับนักข่าวก็ถามกันตั้งเป้าหมายสูงๆนะครับก็เทนฮากก็ตอบว่าเราต้องพัฒนาในทุกๆวันนะฮะเรายังมีอะไรอีกมากที่ต้องแก้และจะทำงานอย่างหนักเพื่อปรับมันเพราะว่าเราอยากประสบความสำเร็จเราต้องชนะในทุกๆรายการที่ เราเล่นเพราะทุกรายการเนี่ยสำคัญหมดรวมไปถึงคว้าแชมป์และการได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับ ก็นักข่าวก็ถามถึง เอฟ เอ คัพนะครับ นะฮะเทนฮากก็บอกว่าเรามีเกมใหญ่รออยู่วันอาทิตย์ก็จะเจอฟูลแลมในวันอาทิตย์นะครับแล้วเราต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะผ่านเข้ารอบไปให้ได้ตอนนี้เรามีเวลาพักน้อยเรารู้ดีแต่เราจัดการกับเรื่องพวกนี้ได้และเราก็เคยทำมาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับตั้งแต่หลังบอลโลกแมนยูสองเกมต่อสัปดาห์ตลอดนะครับดังนั้นเราเตรียมตัวให้พร้อมโฟกัสเกม เอฟ เอ คัพจากนั้น เราก็จะได้เบรกทีมชาติแล้วก็กลับมาโฟกัสกันอีกรอบนะครับอ่านี่นะฮะ ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะครับอ่า ก็เป็น อะไรที่ ทัศนคติของเทนฮากก็จะเป็นสิ่งที่ส่งผลให้กำลังใจต่อทีมตลอดนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยสัมภาษณ์ในเชิงลบไม่ค่อยสัมภาษณ์ตำหนิมากมีเดือดนิดนึงในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับผู้ตัดสินของเซาแธมป์ตันนอกนั้นเนี่ยถ้าเรื่องในทีมเขาค่อนข้างจะโอเคแล้วก็ให้กำลังใจลูกทีมเสมอเลยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูนะครับการจับฉลากนะครับเจอ ทางด้านของเซบีย่านะครับแล้วก็เราจะไปไขว้ นะฮะถ้าชนะนะครับในรอบรองเนี่ยจะไปเจอผู้ชนะระหว่าง ยูเวนตุสกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะฮะก็ น่าสนใจนะครับน่าสนใจก็ผมคิดว่าเจอเจออะไรก็ได้ผมคิดว่ายากเหมือนกันหมดนะฮะแล้วก็ แล้วก็ ถือว่าเป็นวัดกันไปเลยถึงแม้จะเจออีกแล้วสเปน นะฮะผมผมคิดว่า ต่อให้เจอทีมม้ามืดจากอะไรนะครับเบลเยียมจำชื่อไม่ได้ก็ผมเชื่อว่าก็ยากเพราะว่าเข้ามาแปดเนี่ยก็ ถ้าจะว่าฟุกมันก็ไม่ฟุกแล้วนะครับเพราะว่าใช้ฝีมือทั้งนั้นเออจะไปเจอสปอร์ติ้งไหมก็ไม่ธรรมดาเลเวอร์คูเซ่นโอ้โหก็ไม่ธรรมดาโรม่าก็มีของเฟเยนูร์ด ถล่มชักต้ามาเจ็ดคือผมคิดว่าเจอใครก็หนักหมดเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าโฟกัสควรโฟกัสที่ว่าเกมต่อเกมนะครับเดี๋ยวไปดู วันที่จะไปเจอเซบีย่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเตะเดือนไหนเดี๋ยวรอวันออกแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเราไปเยือนก่อนไหมหรือว่าเราเล่นที่บ้านก่อนนะฮะก็ถ้าใครทราบก็คอมเมนต์หน่อยก็รอ Official เนาะจากยูฟ่านะครับก็ หวังว่านะครับ อยากชนะอ่ะนะ ก็การเจอเซบีย่าก็ก็ไม่ง่ายเพราะเขาอย่างที่บอกนะครับเขาเชี่ยวชาญด้านนี้มากก็ เอ่อเดี๋ยว ไม่ว่าจะเจอ เซบีย่าอย่างที่ผมบอกหรือเจออะไรก็ตามนะฮะ ยังไงก็บอก ได้คำเดียวว่ายากทั้งนั้นไม่มีอะไรง่ายนะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่า จะเป็นบทพิสูจน์ว่าเฮ้ย เพราะว่าทีมพวกนี้มันก็ลอดเล่นปีหน้าเราต้องไปเล่นแชมเปี้ยนลีกใช่ไหมครับเป้าหมายนะครับตอนนี้ก็ยังไม่จบไม่รู้จะได้ไหมถึงแม้อยู่ที่สามอยู่แต่ว่าเป้าหมายหลักของเราก็คือต้องไปเล่นแชมเปี้ยนลีกนะฮะ ก็จะเป็นบททดสอบผมเชื่อว่าจะเป็นเหมือนการลองลองซ้อมที่จะเฮ้ยพร้อมไหมถ้าคุณจะไปลุยถ้วยใหญ่ยุโรปทีมพวกเนี้ยอย่าง ทางด้านของเซบีย่าเงี้ยพวกโรม่าพวกเลเวอร์พวกนี้ก็จะวนเวียนอยู่แชมเปี้ยนลีกอยู่วนวนเวียนอยู่ยูโรปาลีกยูเวนตุสอย่างเงี้ยนะครับเราพร้อมไหมผมคิดว่าเจอเลยนะฮะแล้วก็ เส้นทาง นะถ้าเราผ่านได้อย่างที่บอกเดี๋ยวไปเจอนะฮะผู้ชนะระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนกับยูเว่อะไรก็ได้นะครับตอนนี้นะฮะ ก็หวังว่านะฮะแฟนๆก็ อาจจะรู้สึกเสียวหน่อยนะฮะเซบีย่ายังผมคิดเนี่ยโอ้โหเสียวเหมือนกันว่าจะเจอไหมเนี่ยเซบีย่าแล้วก็ได้เจอจริงนะครับแต่ว่าผมคิดว่าจะเป็นสิ่งที่ เราได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองโดยเฉพาะเทนฮากแล้วก็ลูกทีมแมนยูว่าเฮ้ยเราพร้อมไหมในยูโรปาลีกถ้าจะขึ้นไปถึงรอบชิงที่จะขึ้นไปถึงแชมป์เนี่ย ไม่ว่าจะเจออะไร ยากง่ายก็ต้องผ่านให้ได้นะครับถ้าคุณอยากเป็นแชมป์อ่ะเชียร์ไปด้วยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์นะครับได้พักสองวันแมนยูจะ เปิดบ้านนะครับใน เอฟ เอ คัพนะฮะเจอฟูลแลมนะครับห้าทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูความพร้อมนะฮะเดี๋ยวผมจะอัดอีกคลิปนึงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเบรกยาวเลยกลับมาอีกทีนู่นเลยนะครับ น่าจะหนึ่งเมษายนเนาะนะครับเบรกไปประมาณสองอาทิตย์นะครับทีมชาติแล้วกลับมาในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับก็ ลุ้นกันต่อนะครับโฟกัสตอนนี้หลักๆเนี่ยนะครับพรีเมียร์ลีกก็ top four ใช่ไหมฮะ เอฟ เอ คัพก็ลุ้นขวากหนามใหญ่ที่สุดตอนนี้ เอฟ เอ คัพรอบแปดแล้วนะครับรอบแปดทีมเท่ากันกับยูโรปาลีกแล้วขวากหนามใหญ่ที่สุดก็คือแมนซีแต่ฟูลแลมก็มีของประมาทไม่ได้นะครับถ้า จะผ่าน จะไปถึงแชมป์อย่างที่บอกไม่ว่าจะ เอฟ เอ คัพหรือยูโรปาลีกเจออะไรก็ต้องเก็บให้ได้หมดนะครับก็เป็นการพิสูจน์ใจนะครับเพราะทุกเกมไม่ง่ายก็ให้แฟนแมนยูเนี่ยโฟกัสเกมต่อเกมเหมือนที่เอริกเทนฮากบอกเลยกันต้องโฟกัสเกมต่อเกมต้องชนะให้ได้ทุกเกมแล้วก็ไปต่อ ด้วยกันนะครับก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็มีอะไรก็หรือว่าอยากให้พูดเรื่องอะไรเนี่ยนะครับ ก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวนอกจากเรื่องแมนยูเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสนะครับถ้าว่างผมจะพยายามนะครับพูดถึงการประกาศรายชื่อของทีมชาติไทยด้วยนะครับผมก็ดูบอลไทยอยู่นะฮะแล้วก็มาวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยแต่ละตำแหน่ง คนนี้หน้าใหม่คนนี้หน้าเก่าใคร ควรติดใครน่าจะติดใครน่าจะให้โอกาสอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองมาคุยกันรวมถึงทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับนี่นะครับผมชอบมากทีมชาติอังกฤษ ใครที่น่าที่น่าติดใครที่โอ้โหหลายคนคงเห็นชื่อแล้วไม่น่าติดหรือใครที่น่าจะให้โอกาสนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะมีวิเคราะห์สองสองทีมชาตินะครับทีมชาติไทยแล้วก็ทีมชาติอังกฤษนะฮะขวัญใจประชาชนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของแมนยูหลังเกมยูเวนตุสแล้วก็ผลจับฉลากนะฮะยูโรปาลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับก็ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะครับวันอาทิตย์ที่จะเจอฟูลแลมนะครับใน เอฟ เอ คัพนะครับแต่ก่อนเกม เอฟ เอ คัพเดี๋ยวผมมาอัปเดตความพร้อมให้ฟังอีกทีนะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามด้วยนะฮะแล้วก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์นะครับหรือว่าสอบถามหรือว่าอยากแชร์หรืออยากให้พูดอะไรนะครับถ้าผิดพลาดกันใดก็ขออภัยด้วยครับมือใหม่นะฮะแล้วก็ถ้า ชอบนะครับก็อย่าลืมที่จะช่วยกันแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ อยากให้ที่สุดก็คืออยากให้ช่วยกันคอมเมนต์นะฮะว่าผมจะได้เป็นแนวทางที่เราจะไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อมาแบ่งปันข่าวสารให้แก่เพื่อนๆแฟนแมนยูทุกคนนะครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ